วิทยาลัยบูรพานะครับเดินหน้าเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยนำนิสิตปริญญาโทและเอกนะครับสร้างแบบจำลองการบริหารและการทำธุรกิจจริงในสปป.ลาวนะครับหวังสร้างความเข้มแข็งร่วมกันในการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงษ์ไทยอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาเปิดเผยว่าจากเป้าหมายของประชาคมอาเซียนที่ให้สมาชิกร่วมกันส่งเสริมพัฒนาขีดความสามารถด้านต่างๆร่วมกันในภูมิภาคนั้นทางมหาวิทยาลัยบูรพาโดยวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ซึ่งผลิตบุคลากรด้านบริหารธุรกิจระดับปริญญาโทและปริญญาเอกจึงได้ส่งเสริมนิสิตสร้างงานวิจัยด้านการค้าการลงทุนโดยใช้กรณีศึกษาธุรกิจจริงในลาวเช่นความเป็นไปได้ในการลงทุนอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราศักยภาพของธุรกิจโรงแรมในลาวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากอาเซียน และอิทธิพลของสื่อโทรทัศน์ไทยต่อการบริโภคสินค้าของผู้บริโภคในลาวโดยมุ่งเน้นการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยร่วมกันในการพัฒนาของสองประเทศพร้อมทั้งขยายฐานการวิจัยที่หลากหลายสู่ประเทศสมาชิกอื่นๆเพื่อการพัฒนาที่เข้มแข็งยั่งยืนภายใต้วิสัยทัศน์ของประชาคมอาเซียน